เหล่านี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่จะดูแลสุขภาพร่างกายแบบองค์รวม แล้วพี่ออนดื่มแล้วเห็นผลลัพธ์แล้วถึงได้เอาออกมาจำหน่ายแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลนี้ซึ่งจะดื่มร้อนก็ได้หรือดื่มเย็นก็ดีเราเลือกเลยแต่ว่าเราจะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่า
สองข้างค่ะหนึ่งข้างขอมือเธอหน่อยเก่งมากค่ะ พี่เผาขอมือเธอหน่อย
ทั้งสองรสชาติสองแบบเนี่ยสามารถดื่มชงกินที่บ้านได้เลย
ขอมือเธอหน่อย
เอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องบอกว่ามีรางวัลการันตีแบบนี้นะคะแปลว่านี่คือ Happy Trend นะคะเป็นกาแฟที่ดีต่อสุขภาพนะคะดื่มแล้วเห็นผลจริงและรสอร่อยมากๆถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมขานี่ฉีกซองมาได้เลยแบบนี้นะคะแม่ค่ะแล้วเทลงไปในแก้วกาแฟทั้งหมด15
ขอมือเธอหน่อยสองข้างเลยค่ะสองข้างเลยค่ะ เก่งมากค่ะ
กรัม
พี่เผาก็ยกมือด้วยขึ้นที่ลูกครับผม
ในนี้มีทั้งหมด32ชนิด ใช่ค่ะความหวานที่ได้มาจากหญ้าหวานนะคะ
กินมากๆเดี๋ยว
ค่ะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากนางสาวไทยมาชงกาแฟให้พี่เถานะคะได้ดื่มกันเลยทีเดียวนี่เลยซื้อไปวันนี้
อ้วก มือลูกขอมือค่ะขอมือค่ะขอมือค่ะ
พี่เถาชงกาแฟให้แม่คือแบบต้องบอกว่ากัลิ่นเขามากลิ่นหอมมากของกาแฟสายพันธุ์ที่ใช้อะพี่ออนเป็นอาราบิก้าจากประเทศสเปนค่ะ
ขอมือคร บยายขอมือครับผม ขอมือค่ะ เก่งมากค่ะข้างนี้ด้วยลูก
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะสารสกัดอัดแน่นแบบนี้นะคะคือต้องบอกว่า
สองข้างค่ะสองข้าง สองข้างด้วยค่ะสองข้างด้วยสองข้าง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ข้างนี้ด้วยค่ะ
คือเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าถ้าดื่มกาแฟสมุนไพรมันจะมีกลิ่นใช่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวพิสูจน์ดูปากพี่ถามเลยค่ะโอ้โห
ทำไมยก
คุณแม่คะ
โมจิไปไหนโมจิ จีกินไหมจี
พี่เถายังไม่อิจฉาพี่เถาเลยพี่เถาดื่มตรงนั้นเพราะว่าไอ้นี่นะก็มีแก้วกาแฟอีกแล้วแม่จะบอกว่าหนูดื่มกาแฟหรือดื่มน้ำทำไมดื่มนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
จี จีไปไหนอะจีอะ จีนอนอยู่บนม่านเหรอจี โมจิไปไหนโมจ
ชงร้อนแบบนี้เป็นกาแฟร้อนนะคะหอมละมุนชื่นใจและได้กลิ่นนะคะของกาแฟอาราบิก้าไม่มีกลิ่นขมหรือกลิ่นใดๆอื่นๆมาเจือปนนั่นแปลว่าสารสกัดที่พี่ออนบอกนะคะคือเขาได้แทรกซึมเข้าไปไม่เหลือกลิ่นขมเพราะฉะนั้นฟินแน่นอนค่ะ
ิ เรียกโมจิมากินด้วยเร็ว โมจิ มาค่ะ ขอมือเธอหน่อยขอบคุณครับยายหันหน้ามาทางนี้ที่พูดแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ขอบคุณครับยาย อ่ะ
กาแฟต้องใช้สองซองเพราะว่าเวลาใส่ในน้ำแข็งเนี่ยก็จะละลายหมดรสชาติเข้มข้นหวานไหมคะหวานไหมหวานหอมกลมกล่อมอร่อยมากร้อนก็ดีเย็นก็ดีขอ
อ่ะ อันนี้ลูก
ถ้าแก้วได้เลยค่ะ
ประเด็นเรื่องที่พูดถึงต้องมีการ พิสูจน์ต้องมีการ
เก่งค่ะ
เรื่องคำร้องของคุณชาญชัยเรื่องการทำหน้าที่ของศาลฎีกาเนี่ย
สองข้างค่ะ เก่งค่ะไม่มองเลย
ที่คุณ
อ่ะ
วิญญาซึ่งเป็นทนายของคุณทักษิณพูดเมื่อสักครู่นี้ ประเด็นคือศาลฎีกาตีตกไปแล้วนะคำร้องของคุณชาญชัย
พอยังคะ พอยังคะ
สิทธิ์ของผู้ร้องเนี่ยไม่ต้อง
พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
ทำเพิ่มแล้วพี่
เอาคำสุดท้ายทีนี้สุดท้ายนะแล้วก็ไปกินน้ำนะลูกนะ
ศาลไม่รับหรอก แต่ศา ท่านเห็น ศาลท่านเห็นศาลท่านหยิบยกได้เอง
อ่ะครั้งสุดท้าย ขอมือเธอหน่อย
ตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายปวิอา
ขอมือหน่อยครับตั้งนี้ด้วยครับ
ญา และศาลท่านก็มีข้อกำหนด
ครับผม
ในการติดตามการบังคับคดี
ขอมือหน่อยครับครั้งสุดท้ายแล้วลูกพอละพอละมายายขอมือ
ออกมาแต่ปี 62ถามว่าศาลมีอำนาจอะไรเนี่ย
ครับผมสองข้างลูกสองข้าง ตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ตามปวิอาญา แล้วก็ตามข้อกำหนดของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาการเมืองที่ออกมา
พอ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องอำนาจศาลเนี่ยถ้าจะท้วงติงก็ท้วงติงได้แต่ข้อมูลเป็นแบบนี้ ส่วนประเด็นเรื่องคุณชาญชัยไม่ต้องไปท้วง เพราะคุณชาญชัยไม่มีสิทธิ์ร้องศาลไม่ได้รับให้คุณชาญชัยเป็นคู่กรณีไม่ใช่
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเล่นเกมกันดีกว่า
ต้องหักล้างด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ว่าเอาตัวคุณทักษิณออกจากเรือนจำไปเนี่ย
ดูนะดูนะ
แจ้งศาลหรือยัง
ยายจะทำอันนี้อ่ะเอาข้างไหนข้างไหน
ถ้าไม่ได้แจ้งทำไมถึงไปแจ้ง แล้วอ้างว่าใช้ตาม ระเบียบหรือประกาศของกฎกระทรวง
ข้างไหน ข้างไหน
อ้าวแล้วป่วย
พี่เป้าข้างไหน
วิกฤตหรือเปล่าทีนี้ เข้าเกณฑ์หรือเปล่า ภาวะวิกฤตมีไหม
นี่ไง
เลยเวลา
มันก็จะมาพันกับเรื่องที่แพทยสภา ไปตรวจสอบทีนี้ไง คุณ วิญญัติก็เลยฟาดแพทยสภาด้วย นะใครบอกว่าไม่ป่วยนะเดี๋ยวเจอกัน
มา
พี่ใจเย็นเขาไม่ได้บอกไม่ป่วย เขาบอกว่าไม่มีภาวะวิกฤต ไม่ใช่เป็นป่วยมันต่างกันนะ อาจารย์จักรพันธ์ชูเพชร บอกว่าคุณทนายครับ ไม่มีใครบอกว่าไม่ป่วย
โอเบโบเบโบเบพอขอบคุณค่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าป่วยวิกฤต
ขอบคุณค่ะยายขอบคุณนะคะพี่เปาขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณนะคะพอแล้วลูกบ่ายค่อยกินนะ
นี่อาจารย์จักรเปลย ไม่ได้ระบุชื่อใครนะ อาจารย์จักรเปลย
โอเคพอแล้วพอแล้วกินเยอะเกิน
อะไร
เยอะเกินเนี่ยกินเยอะตอนไหนน้องเหมียวของใครเนี่ย เหมียวเหมียว
นี่คือคำสั่งศาลฎีกาที่สามารถทำอิสระ
ของใครคะ เหมียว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 นี่น้องมากินตัวนี้
ฎีกา คำสั่งศาลฎีกาเนี่ยก็จะระบุนะคือถ้าเป็นนักกฎหมายก็สามารถจะไปอ่าน แล้วก็จะเห็น นะว่าศาลท่านอ้างตัวบทกฎหมายใดนะฮะศาลท่านอ้างตัวบทกฎหมายใดบ้าง แล้วก็บอกชัดเจนว่าไม่ได้รับคำร้องของคุณชาญชัยแล้วคดีนี้มันคือคดีเดิมไม่ใช่คดีใหม่ มีการระบุตั้งแต่แรกเลยเห็นไหม คดีเอ็กซิมแบงก์คดีหวยบนดินคดีหุ้นชิน นะ แล้วอ้างตัวบทกฎหมายอะไรแล้วมีชื่อองค์คณะด้วย ที่พิจารณา เพราะฉะนั้น ศาลท่านทำตามหน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติให้มีอำนาจ ทำได้ศาลท่านจึงทำนะ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวน 13 มิถุนายน
อัพเออัพเออัพเอเช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือลูกเช็ดมือเช็ดมือ
ทีนี้ถ้าคุณทักษิณ ป่วยวิกฤตจริง
เช็ดมือก่อนอย่า
นะ ก็จะหลักฐานที่มี
เดี๋ยวยายไม่รักนะกินขนมนะ
ฟังครับ ป่วยวิกฤตจริง รวมไปถึงประเด็นข้อกฎหมายที่
เช็ดก่อนเช็ดหน้าก่อน
คุณชาญชัยหยิบยกขึ้นมาและศาลท่านเห็นศาลท่านจึงสำเนาคำร้องของคุณชาญชัยส่งไปให้ตอบสิ อาศัยกฎหมายอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
ก็จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยอธิบายให้คุณทักษิณ
ปุงปุงเช็ดปุงปุงเช็ดปุงปุงเช็ดปุงปุงหน่อยยายเช็ดปุงปุงให้น้องหน่อยปุงน่ะปุงน้องใหญ่จังเลย
ว่าคุณทักษิณ เป็นจำเลยเป็นผู้ต้องขัง แล้วถูกคุมตัวออกไป คุณทักษิณต้องบอกผมไม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่คุณทักษิณต้องรู้เรื่องตัวเองว่าป่วยวิกฤตจริงหรือไม่จริงไงต้องรู้ นะ
เช็ดเลยลูก
ส่วนเจ้าหน้าที่
เช็ดหน้าก่อนเช็ดจมูกเช็ดจมูก
ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงไม่ยอมเอากลับเข้ามา เจ้าหน้าที่ก็เลยต้อง มีประเด็นตามมาอีก ทีนี้ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ได้ว่าโอ้ใช้อำนาจหน้าที่ถูกต้องเอาคุณทักษิณออกมาจากเรือนจำถูกต้องตามกฎหมาย ก็ไม่ต้องกังวลอะไร เอาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายมาไปให้ศาลฟัง
เด้งๆไปไหนอะเด้งๆ
ศาลท่านก็อาจจะตัดสินว่าไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาและหมายจับ
กินน้ำป่ะกินน้ำเด้งๆกินน้ำแล้วไป
ถูกต้องแล้ว จบ ใช่ไหม
เด้งมานี่
คุณทักษิณก็ได้การันตีโดยการพิจารณาของศาลฎีกา
ไปน้องไปกินน้ำเด้งๆมานี่ เด้งมานี่
อันนี้ทางที่หนึ่ง
เอาปลาไปกินน้ำไป
ส่วนทางที่สอง ถ้าหากว่าพิสูจน์ไม่ได้ไม่มีหลักฐานอื่นมาเปลี่ยนแปลง นะสิ่งที่ปรากฏทั้งในข้อกฎหมาย